พระคาถาแต่งตัวเป็นมงคล ท่านให้ปฏิบัติตัวเป็นประจำ เพื่อเป็นมงคลแก่ตนย่อมแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งหลายทั้งมวล เป็นสง่าราศีและมีอำนาจเหนือศัตรู อาวุธนานาไม่เข้ามาใกล้ตัวเราได้ดีนักแล เมื่อนุ่งผ้าหรือกางเกงให้ว่าเอาลกหนาแม่มาลองนั่ง สวมเสื้อให้ว่าเอาลกบางแม่มาหุ้มตัว รัดเข็มขัดหรือผ้าคาดเอวให้ว่าเอาสายสะดือพันรอบเอวกายพันธนัง สวมหมวกหรือผ้าโพกศีรษะให้ว่าเอาน้ำถังแม่มาทูลหัว มาเป็นกงจักรแก้วครอบตัวขอลูกไว้แล้ว นิติจิตติจัปปติสนธิทุกขังอนิจจังอนัตตาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ